การทำซอสเนยมะนาวนะครับสำหรับนำไปราดสเต็กปลาต่างๆนะครับหรือว่าอาหารทะเลก็ได้นะครับมาดูวิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนแบบง่ายๆกันนะครับเริ่มต้นนะครับก็แนะนำส่วนผสมก่อนนะครับก็จะเป็นตัวเนยนะครับเป็นเนยสดนะครับเนยจืดผมใช้เป็นเนื้อมะนาวนะครับแล้วก็มีตัวน้ำมะนาวนะครับแต่หั่นเป็นซีกไว้นะครับสำหรับการใส่ในสเต็กนะครับมีเกลือนะครับมีกระเทียมนะครับมีหอมนะครับหอมใหญ่นะครับมีตัวหอมแดงนะครับหรือตัวหอมแขกนะครับมีพริกไทยดำนะครับแล้วก็ตัวพาสเล่สับนะครับสามารถเพิ่มเติมตัว caper นะครับเมล็ด caper ดองเข้าไปก็ได้นะครับเป็น option แล้วแต่ถ้าของเรามีก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ครับก็จะเป็น option หนึ่งซึ่งก็อร่อยดีด้วยครับงั้นมาดูวิธีการทำกันนะครับ เริ่มต้นผมก็ใส่เนยก่อนแล้วกันนะครับหลังจากนั้นก็เมื่อลงเนยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ กระเทียมนะครับตามลงไป ตามด้วยหอมใหญ่นะครับหอมใหญ่สับ หอมแดงสับนะครับดูปริมาณนะครับว่าเราจะใช้มากหรือน้อยนะครับอันนี้ผมใช้ราดปลาสเต็กแค่หนึ่งที่นะครับก็ใช้ปริมาณไม่มากนะครับ เวลาทำซอสก็ใช้ไฟเบาๆนะครับถ้ามีตัวไวน์ก็ใส่ได้เลยนะครับ ถ้ามีตัวไวน์ขาวสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเพิ่มเติมไวน์ขาวไปหน่อยนะครับ เฟรม ให้ส่งกลิ่นหอมนะครับสำหรับตัวไวน์ขาวก็จะเข้ากับตัว อาหารทะเลด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสชาตินะครับด้วยเกลือนะครับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ พริกไทยนิดหน่อยนะครับ ผมใส่เนื้อมะนาวลงไปด้วยนะครับ ให้เพิ่ม texture ของตัวซอสมะนาว ให้มีความเข้มข้น ก็ผัดให้เข้ากันนะครับซอสนี้ค่อนข้างทำง่ายครับทานคู่กับอาหารทะเล เนื้อปลาทะเลต่างๆได้เลยครับสะดวกแล้วก็ง่ายผมขออนุญาตชิมนิดนึงครับ โอเคครับรสชาติประมาณนี้เปรี้ยวนำเปรี้ยวเค็มหอมไวน์หอมเนยนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับสำหรับตัวนี้ ท้ายสุดเนี่ยสามารถใส่เมล็ด caper เสริมลงไปได้นะครับแล้วก็ผมใส่ใบพาสเล่สับตามลงไปนะครับก็ เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับตัวซอสเนยมะนาวทำง่ายครับอันนี้ผมจะนำไปราดสเต็กปลาหนึ่งที่นะครับก็เลยทำปริมาณไม่เยอะมากนะครับให้เหมาะสมกับตัวลักษณะของสเต็กนะครับเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอการสอนทำซอสเนยมะนาวนะครับ